ซาลาห์ นูนเญซ กัคโป สร้างสถิติสามประสาน หงส์หลอนผีแดง โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ดาวิดนูนเญซ และโคดี้กัคโป สามประสานแดนหน้าลิเวอร์พูลที่ยิงคนละสองประตูในเกมแดงเดือด นัดเปิดบ้านถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจ็ดศูนย์ นับว่าเป็นครั้งที่สี่ในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เกมดังกล่าวสามประสานกองหน้าลิเวอร์พูลยิงไปคนละสองตุง กัคโปเป็นคนยิงเบิกร่องให้ทีมขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ และลูก สามศูนย์ ส่วนบังโมเป็นคนยิงลูก สี่ศูนย์ กับ หกศูนย์ ขณะที่นูนเยสโขกพังประตูให้ทีมขึ้นนำในลูกที่ สองศูนย์ และ ห้าศูนย์ กลายเป็นว่าสามกองหน้าลิเวอร์พูลได้ทำสถิติยิงสองประตูในเกมเดียวกันเป็นครั้งที่สี่ของพรีเมียร์ลีก โดยครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นจากฝีเท้าของแอนดี้โค เดไวท์ยอร์ก และโอเลกุน่าโซชา สามตำนานแมนยูไนเต็ดในเกมเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จอร์แดน เฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลเผยว่าใช้ความเจ็บปวดหลังจากเห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชูถ้วยแชมป์คาราบาวคัพมาเป็นพลังในเกมชนะอย่างท่วมท้นที่แอนฟิลด์ หงแดงไล่ถล่มปีศาจแดงขาดลอย เจ็ดศูนย์ ถือเป็นสกอร์ที่ห่างที่สุดของศึกแดงเดือด ซึ่งเฮนเดอร์สันกล่าวชื่นชมการทำงานอย่างหนักของนักเตะทุกคนในทีม พร้อมเผยว่าใช้ความเจ็บปวดที่เห็นคู่ปรับคว้าแชมป์สัปดาห์ที่แล้วมาเป็นพลังในเกมนี้ รวมถึงยินดีกับโมซาลาห์ที่ยิงแซงหน้าร็อบบี้ฟาวเลอร์กลายเป็นดาวยิงสูงสุดในเวทีพรีเมียร์ลีกของทีม มันเป็นวันที่พิเศษสำหรับผู้คน ฟอร์มการเล่นจากนักเตะทุกคนอยู่ในระดับท็อป ผมคิดว่าวันนี้พวกคุณได้เห็นถึงพลังงานและทุกอย่างกลับมา เรารู้ว่าในช่วง สองสาม วัน เรากำลังพูดถึงที่ผ่านมาเรากำลังกลับสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ยูไนเต็ดทำได้ดีมากในช่วงหลัง มันเจ็บปวดที่เห็นพวกเขาชูถ้วยแชมป์ สำหรับเรา มันคือเรื่องวันนี้และการแสดงผลงานในระดับที่เราสามารถทำได้ เราแค่ต้องการทำให้ได้ทุกเกม ผมมีความสุขมากสำหรับโม เพราะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขาผลิตตัวเลขเหล่านี้ขึ้นมา เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลมีเรื่องให้หัวเสีย หลังจากแฟนบอลของสโมสรวิ่งลงมาร่วมฉลองประตู แต่ลื่นไปชนแอนดรูโรเบร์ตสันล้มลงและบาดเจ็บ ในเกมเปิดรังถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจ็ดศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากโรเบโต เฟเมโนพังประตูที่ เจ็ด ในนาทีที่ แปดสิบแปด ของเกม ขณะที่แฟนบอลกำลังฉลองประตูอยู่นั้น มีแฟนบอลที่วิ่งเข้ามาในสนามเพื่อที่จะร่วมฉลองด้วย ในขณะที่การ์ดเข้ามาจับไว้ไม่ทัน แฟนบอลดังกล่าววิ่งเข้ามาถึงกลุ่มแข้งหงส์ที่กอดคอฉลองประตูกันอยู่ แต่ด้วยรองเท้าที่เป็นผ้าใบไม่ใช่รองเท้าสตั๊ดทำให้ลื่นและไปชนโรเบร์ตสันที่อยู่ตรงนั้น ถึงขั้นทำให้เจ้าตัวบาดเจ็บและต้องมีการปฐมพยาบาลกันเลยทีเดียว ในขณะที่การ์ดพาแฟนบอลออกไป เจอร์เกนคล็อปไม่พอใจอย่างมากและตะโกนใส่แฟนบอลคนดังกล่าวอย่างเดือดดาลเพราะการทำเช่นนี้อาจทำให้ผู้เล่นบาดเจ็บสาหัสได้ เกมถัดไปลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนบอร์นมัธในสัปดาห์หน้าตามด้วยออกไปเยือนเรอัลมาดริดในเกมเลกสองของรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รวมทุกสถิติโศกนาฏกรรมแดงเดือดสุดสยอง ลิเวอร์พูลสร้างสถิติขึ้นมามากมายหลังเปิดแอนฟิลด์เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจ็ดศูนย์ ในศึกแดงเดือดนัดล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สกอร์ เจ็ดศูนย์ กลายเป็นสกอร์ขาดลอยมากที่สุดในประวัติศาสตร์กับการพบกันของทั้งคู่ทำลายสถิติเดิมที่ลิเวอร์พูลเคยชนะ เจ็ดหนึ่ง ตอนอยู่ดิวิชั่น สอง ด้วยกันเมื่อเดือนตุลาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หรือเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีที่แล้ว แมนยูไนเต็ดแพ้ขาดลอยในสกอร์ศูนย์ประตูต่อเจ็ดเป็นครั้งที่สี่ในประวัติศาสตร์สโมสรหลังเคยพ่ายสกอร์เดียวกันต่อแบล็กเบิร์นโรเวอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก แอสตันวิลล่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และวูฟปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เอริกเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดที่แพ้ยับที่สุดในอาชีพกุนซือการคุมทีมทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นัด โมฮัมเหม็ดซาลาห์โค่นสถิติล็อบบี้ฟาวเลอร์ในการเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกคนใหม่ของลิเวอร์พูลที่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ประตู ซาลาห์เป็นนักเตะคนแรกของห้าลีกใหญ่ยุโรปที่ยิงอย่างน้อย ยี่สิบ ประตูและทำอย่างน้อย สิบ แอสซิสต์จากทุกรายการในฤดูกาลนี้ สิบห้า ประตูหลังสุดในเกมแดงเดือดที่แอนฟิลด์มาจากการทำประตูของลิเวอร์พูลทั้งหมด โมฮัมเหม็ดซาลาห์ โคดี้กักโป ดาวิดนูนเยส กลายเป็นสามประสานที่ยิงกันได้คนละ สอง ประตู ชุดที่สี่ในพรีเมียร์ลีก ชุดแรก เป็นของแอดดี้โค ดไวท์ยอร์ก โอเลกุนนาร์โซชา ที่ยิงให้แมนยูไนเต็ดในเกมพบฟอเรสต์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า